สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกรกฎาคม คลิปนี้เรามาดูดวงรายเดือนกันต่อนะ แต่ว่าก่อนอ่านดวงต้องขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลย ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยชื่นใจเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปมากๆ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปนะ คือเดือนนี้เป็นต้นไปพอเราอ่านดวงในแต่ละหมวดเสร็จแล้วก็จะหยิบไพ่ยิปซีขึ้นมาเพื่อที่จะดูว่าไพ่เขาจะแนะนำหรือว่าจะย้ำเตือนอะไรคุณเพื่อให้ความหมายมันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องการอ่านดวงบอกแล้วนะว่าเป็นการอ่านในภาพรวมเพราะว่าเราไม่เห็นพื้นดวงของแต่ละคนเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะ แล้วพื้นดวงเดิมของคุณมันสำคัญมากๆ เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย สำหรับผู้ที่เกิดราศีมีน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมจนถึง 12 เมษายนโดยประมาณนะ แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลัคน์อยู่ที่มีน อันนี้ดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวตัวตนของคุณคือดาวพฤหัสยังจรเป็นเกษตรทับลัคน์อยู่ เพราะฉะนั้นชาวมีนจะมีพลัง มีกำลังกาย มีกำลังใจนะ มีอิสระทางความคิด แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง แต่ต้องระวังสักนิดนึงนะ การมั่นใจตัวเองเกินไปจนไม่ฟังใครอาจจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดได้เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็ฟังคนรอบข้างไว้บ้าง ไพ่ยิปซีประจำตัวตนของคุณในเดือนนี้ได้ไพ่2ถ้วย เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆ มีเพื่อนมี connection ที่ดี สบายใจกับสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะ มีความสัมพันธ์ที่ดี ถือว่าเดือนนี้ตัวตนคุณก็สบายใจไปเปราะหนึ่งเนาะ ในเรื่องของการงาน ดาวพฤหัสก็เป็นดาวการงานของคุณด้วย ก็เป็นเกษตรทับลัคน์คุณอยู่ทำให้ตัวคุณจะมีงานมาก มีภาระความรับผิดชอบมาก แล้วจิตใจคุณช่วงนี้ก็จดจ่ออยู่กับเรื่องของการทำงาน เป็นโอกาสดีที่คุณจะพาตัวเองให้ก้าวหน้า เจริญเติบโตในหน้าที่การงานนะ แล้วนอกจากคุณจะพาตัวเองไปด้วยความสามารถความรู้ของตัวคุณเอง สำเร็จด้วยความมานะความพยายามของตัวคุณเอง คุณยังมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่นะ พฤหัสที่หมายถึงผู้ใหญ่โดยตรงอยู่แล้วด้วย ทำให้คุณจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้น มีโอกาสที่คุณจะได้รับเกียรติได้รับรางวัล ประสบความสำเร็จตามที่คุณคาดหมาย ไพ่ยิปซีทางด้านการงานได้ไพ่ The Hermit ไพ่นี้แนะนำให้คุณหาความรู้เพิ่มเติมนะ คือรู้อะไรรู้ให้ถึงแก่นเลย รู้ให้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ รู้ให้ลึก รู้ให้จริง แล้วจะดีกับตัวคุณมากๆนะ จะทำให้การงานของคุณพัฒนาแล้วก็มั่นคงมากๆ หากมีปัญหาอันใด ไพ่บอกให้คุณแก้ปัญหาโดยการใช้สตินะ แล้วไพ่ยังย้ำว่ายังไงก็แล้วแต่คุณมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่แน่นอน ในเรื่องการเงิน อังคารดาวการเงินของคุณก็เป็นเกษตรอยู่ในภพการเงิน แล้วอังคารของคุณเป็นเจ้าเรือนสุภะด้วย สุภะหมายถึงความเจริญเติบโตความก้าวหน้า เพราะฉะนั้นเรื่องเงินของชาวมีนนะ คุณยังมีความมั่นคงได้แน่นอนเพียงแต่ดาวอังคารเป็นดาวที่ต้องเหนื่อยหน่อย แต่คุณจะมีรายได้ที่คุ้มเหนื่อยมากๆ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ด้วย ดาวอังคารที่จรอยู่กับราหู ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ธาตุลม เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ เข้ามาหาคุณในเรื่องของการเงินการทองมีนะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ ได้รับเงินที่คุณไม่ได้คาดฝัน ไม่ได้คิดไว้ เรียกว่าเดือนนี้การเงินของคุณจะมีความราบรื่นมากขึ้น แล้ววันที่ 7 กรกฎาคม ดาวมฤตยู ซึ่งเป็นดาวภัยอาเพศเนี่ย ก็จะจรออกจากภพการเงินของคุณ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความติดขัดหรือว่ามีอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจบ้าง แต่เนี่ยพอหลังวันที่ 7 กรกฎาคมไปการเงินของคุณจะโฟลว์มากขึ้นนะ โอกาสดีๆมีเข้ามาเป็นช่วงที่ เรียกว่าเป็นโอกาสทองของชาวมีนอีกครั้งหนึ่ง แล้วเสาร์ดาวลาภะของคุณซึ่งเป็นดาวความสำเร็จเป็นดาวลาภผลของคุณก็ยังจรเป็นเกษตรอยู่ เพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็นช่วงเติบโตเป็นช่วงกอบโกยทางด้านการเงินของชาวมีนเลยนะ แม้ว่าเสาร์เขาจะพักองศาไปจนถึงวันที่ 10 ตุลา แต่เขายังพักอยู่ในบ้านของตัวเอง เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินของคุณอาจจะได้ล่าช้าไปบ้าง แต่ยังได้นะ ยังมีความมั่นคงยังหาได้ แล้วข่าวดีคือ คุณสามารถที่จะมีเงินเข้ามาได้หลายทางนะ ไพ่ยิปซีในด้านการเงินก็ได้ไพ่6ไม้เท้า 6ไม้เท้านี่เป็นไพ่ของชัยชนะเลยนะคุณ ไม้เท้าหมายถึงการงาน เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ การงานของคุณจะทำเงินให้คุณได้มากกว่าปกติ เรียกว่าทำเงินให้คุณเป็นกอบเป็นกำ แล้วคุณยังสามารถที่จะมีรายได้ได้หลายทางอย่างที่บอกนะ เพื่อนสังคมจะเปิดโอกาสให้ เพื่อนอาจจะชี้ช่องทางให้คุณไปตรงนู้นไปตรงนี้นะ ก็ make money ได้มากขึ้นคุณที่กำลังรอเงินอะไรอยู่ก็ตามนะ มีโอกาสที่คุณจะได้รับเงินที่คุณกำลังเฝ้ารออยู่ เรียกว่าเดือนนี้การเงินของชาวมีนต้องบอกว่าคล่องตัวมากๆนะ ในเรื่องของความรัก ตอนนี้พุธดาวคนรักคู่ครองจรอยู่ในภพพันธุ ทีนี้มันมีดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนอริเนี่ยไปแจมร่วมอยู่ด้วย จริงๆพุธเป็นเกษตรหมายถึงความมั่นคงนะ พอมีดาว อริเข้าไปแจมเนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหาความไม่เข้าใจกันได้บ้าง หรืออริหมายถึงความเจ็บไข้ไม่สบาย คู่ครองอาจจะเจ็บไข้ไม่สบาย วันที่ 12 กรกฎาค ดาวคนรักคู่ครองของคุณจะจรเข้าภพปุตตะ แต่พอวันที่ 17 ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนอริก็จรมาคุมอีกแล้วไปเล็งกับเสาอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของอารมณ์ความหงุดหงิดความจุกจิกจู้จี้เอาไว้นิดนึง พอวันที่ 28 ดาวคนรักคู่ครองของคุณจรเข้าภพอริตรงๆเลยแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นสรุปความได้ว่าเรื่องความรักเรื่องคนรัก ของชาวมีนนะ ก็อาจจะยังอยู่ในช่วง 3 วันดี 4 วันไข้ อาจจะมีปัญหาต่อกันบ้าง พูดจาไม่เข้าหูกันบ้าง หรือว่าคู่ครองของคุณเจ็บไข้ไม่สบาย ก็ต้องดูแลกันไปเนาะ ส่วนคนโสด ความที่มันยังมีดาวอริเข้ามาพัวพันกับดาวคนรักคู่ครองของคุณอยู่เนี่ย คือถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีโอกาสที่คุณจะได้พบรักไหมมี เพราะดาวคนรักคู่ครองของคุณจะจรเข้าภพปุตตะ ตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมจนถึง 28 กรกฎาคม คุณมีโอกาสที่ได้เจอคนรักคู่ครองอยู่แล้ว แต่ความที่มันมีดาวอริเข้ามาแจม เพราะฉะนั้นดูดีๆนิดนึงนะ ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจ เพราะว่าคนที่เข้ามาเขาอาจจะหวังอะไรบางประการหรือเปล่า หรือเขาอาจจะยังมีพันธะยังไม่โสดจริงๆนะ คุณอาจจะไปรักคนที่เขามีเจ้าของเข้าก็ได้ หรือคนที่เข้ามาอาจจะโสดแต่ อาจจะมีทัศนคติบางประการที่ไม่ตรงกันทำให้คุณคุยกันไม่ได้ทุกเรื่องอ่ะ คนเราถ้ามันเป็นคนรักเป็นคนที่จะเดินร่วมกันไป มันควรจะคุยกันได้ทุกเรื่องนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบตัดสินใจนะ ค่อยๆดูไป เดี๋ยวรอให้ดาวคนรักคู่ครองของคุณจรเข้าภพปัตตนิและดาวเป็นเกษตร ถึงเวลานั้นก็ตัดสินใจยังไม่สาย ไพ่ยิปซีในเรื่องของความรักได้ไพ่ King of Pentacles เป็นไพ่ที่ดีมากใบหนึ่งเลยนะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทอง เพราะฉะนั้นคนรักคู่ครองของคุณหาเงินเก่งนะ ไม่ว่าคุณจะมีอยู่แล้วหรือว่ายังไม่มี ถ้าคนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่หาเงินเก่งเพียงแต่ ไพ่ King of Pentacles เนี่ยเป็นไพ่ที่ถ้าในแง่ของความรักนะ มันจะเป็นความรักที่ค่อนข้างนิ่งๆ อาจจะไม่โรแมนติก ไม่หวานแหววแต๋วจ๋า แต่จะมีความมั่นคงให้ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณมีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว หรือกำลังมีเข้ามา ขอแค่คุณใจเย็นนะ ถ้าคุณอาจจะมีปัญหาต่อกันบ้าง คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องบ้าง แค่คุณใจเย็นๆ แล้วเดี๋ยวปัญหามันจะคลี่คลายไปเอง เพราะไพ่ King of Pentacles เนี่ยมันเป็นไพ่อะไรที่ไม่ได้หนักหนารุนแรง มันมีความมั่นคง มันมีความนิ่งอยู่นะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆแล้วปล่อยให้เวลาแก้ปัญหาให้คุณ นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกรกฎาคม ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า